สารตระหนักในบทบาทและหน้าที่ของหน่วยงานในการพัฒนาประชาชน ให้เป็นคนดี มีคุณธรรม มีจริยธรรม และค่านิยมหลักของคนไทย ซึ่งได้กำหนดเป็นเป้าประสงค์ของหน่วยงานที่จะพัฒนานักศึกษาให้มีความรู้ความสามารถเพียงพอต่อการดำและค่านิยมหลักของคนไทย โดยได้กำหนดมาตรการต่างๆ เพื่อที่จะ ให้บรรลุตามเป้าประสงค์ข้างต้น เริ่มตั้งแต่การสร้างความตื่นตัว สร้างการรับรู้ให้กับนักศึกษา มีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับค่านิยมหลักทั้ง 12 ประการผ่านกิจกรรมค่ายหลักสูตร 2 วันไปกลับนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อสร้างการรับรู้ และสร้างความเข้าใจในค่านิยม 12 ประการ 2. กระตุ้นและสร้างจิตสำนึกของนักศึกษาและประชาชน ให้ประพฤติและปฏิบัติตามค่านิยมหลัก 12 ประการ 3. เสริมสร้างจิตสำนึก การมีส่วนร่วมในการรณรงค์เผยแพร่ ความรู้ความเข้าใจ และเชิญชวนให้ผู้อื่นประพฤติปฏิบัติ ตามค่านิยมหลัก 12 ประการสน.อำเภอราชสารจำนวน 11 คน ได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจาก 1. ผู้บังคับชุดควบคุมที่ 2 กองบังคับการควบคุมกองพันทหารม้าที่ 30 จังหวัดปราจีนบุรี 2. สถานีตำรวจอำเภอราชสาร 3. ที่ว่าการอำเภอราชสาร 4. ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหินดาด 5. กศน.อำเภอราชสาร 5. กศน.อำเภอบ้านโพ 6. วัดเกาะแก้วเวฬุวัน อบรม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านเปิดการอบรม และบรรยายพิเศษ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผอ.ทองสุขถาวรวงศ์ นะฮะท่านผู้อำนวยการศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียน และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอราชสารนะครับท่านได้ เป็นประธานกล่าวรายงานเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านพัฒนาการอำเภอราชสาร ผู้แทนจาก สาธารณสุขอำเภอราชสารนะครับพี่จำเรียงเรียงศรีนะครับ ท่านประธานเขตคุณภาพการศึกษาอำเภอราชสาร คือท่านผอ.อดุลบุญช่วยนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหินดาดนะครับท่านผอ.เจเรวุฒิศาสน์โสภณผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเกาะแก้วเวฬุวันนะครับและที่สำคัญนะครับวิทยากรหลักของโครงการนี้นะครับก็คือ พี่ๆข้าราชการทหารนะครับตลอดจนนักศึกษา ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ได้เรียนเชิญผมมาเป็นประธานในการเปิดโครงการกศน.รุ่นใหม่ใส่ใจค่านิยม 12 ประการในวันนี้นะครับ หมายถึงใครหมายถึงพวกเราใช่ไหมครับหมายถึงนักศึกษาที่ สนใจในการเรียนรุ่นใหม่กศน.เนี่ยเท่าที่ทราบนะครับผมคิดว่าน่าจะเกือบ 80 ปีแล้วนะฮะที่ประเทศของเรามีการศึกษานอกโรงเรียนนะครับ เคยอ่านหนังสือนะครับแล้วก็ทราบมาว่ามีมาตั้งแต่สมัย จอมพลแปลกพิบูลสงครามนะครับหรือประมาณปีพ.ศ. 2480 นะครับตอนนี้ก็ประมาณเกือบ 80 ปีแล้ว นะครับก็มีการ พลวัตนะครับมีการพัฒนา รูปแบบการเรียนการสอนมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ มุ่งเน้นในเรื่องของ
พิธีกรก็
การศึกษาของผู้ที่
สามโมงเย็นแล้ว ตอนแรกว่าจะจำศาลพอดูคุณศาล
ไม่ได้ศึกษาในระบบนะครับซึ่งก็เน้นการศึกษาในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนะครับแล้วก็การส่งเสริมการศึกษาทางด้านต่างๆเป็นหลักสูตรระยะสั้นสำหรับพวกเรานะครับก็พวกเราก็ถือว่าเป็นกศน.รุ่นใหม่นะครับ ก็มีนักศึกษา เท่าที่ทราบนะครับตอนนี้ก็มาทุกระดับชั้นเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
นะครับมีทั้งผู้นำมีทั้ง
ที่คุณต้องเอาปลาเพราะอะไรวะ
ผู้ที่
ไม่ใช่
ทำงานแล้วนะครับก็ต้อง
เพราะว่าเราเอาเวลาเราเอ่ยอ้างว่าเราทำตามนโยบายไทยที่เราประกาศ
ขอบคุณทางกศน. นะครับที่ได้ ดูแล
ถึงจะยกเลิก
แล้วก็เปิดรับสมัครนักศึกษาแล้วก็ให้โอกาสทางการศึกษา
ยกเลิก กฎอัยการศึก เราต้องให้
นะครับผมเองตลอดจนพวกเราทุกท่านนะครับยินดี ที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะรับใช้หรือว่าข้าราชการกศน.ตลอดจนนักศึกษาเองก็ตามนะครับถ้ามีอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ผมและก็พวกเราช่วยได้นะครับก็ช่วยกันขับเคลื่อนกันไปนะครับในส่วนค่านิยม 12 ประการนะครับเท่าที่ทราบนะครับ ก็คงจะมาส่งเสริมกันในช่วงรัฐบาลยุคนโยบายที่ให้พวกเรานะครับคนไทยทั้งประเทศมีความรักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รักตัวเองรักครอบครัวรักครูบาอาจารย์นะครับรักขนบธรรมเนียมประเพณีไทยซึ่งประเทศไทย ไม่เหมือนประเทศอื่นนะครับเรามีความสุขแบบของเรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีศาสนานะครับแล้วก็มีวัฒนธรรมประเพณีที่ดีนะครับก็เป็นนโยบายที่รัฐบาลอยากจะให้พวกเราเนี่ยมีจิตสำนึกแล้วก็อยากจะกระตุ้นให้พวกเราหันมารักตัวเองแล้วก็รักชาติมากขึ้นนะครับก็ต้อง ขอขอบคุณทางกศน.นะครับที่ใส่ใจในเรื่อง สัมผัสกับค่านิยม 12 ประการได้มีโอกาสใกล้ชิดกับสิ่งที่รัฐบาลมีนโยบายมาให้นะครับผมเองก็ ต้อง ขอชื่นชมทางกศน.ตลอดจนทุกท่านที่มีส่วนร่วมที่ทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นนะครับ ผมเองก็ ในฐานะที่เป็นผู้ที่รับใช้พี่น้องชาวอำเภอแพร่กษาในสตงหรือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยมีนโยบายที่จะเข้มงวดในเรื่องของการใช้งบประมาณนะครับ ในปีนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดเตรียมสิ่งของนะครับมามอบให้กับผู้สูงอายุในวันงานสงกรานต์ทั้ง 3 ตำบลนะครับ แต่ว่าทางสตงเนี่ยได้ สั่งระงับนะครับในการที่จะให้ทางอบจ.มอบของขวัญให้กับผู้สูงอายุทั้งเมืองใหม่บางคลาและดงน้อย ปีนี้ต้องงดนะครับ เนื่องจากสตงจัดซื้อเองนะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมประสานให้แล้วแล้วก็